เมยลี่จะมาท้าคนที่เล่นดรีมเวิลด์ค่ะ ว่าครีมไดเม่เนี่ยมันจะบีบยากจริงไหม ไป เรารู้จักพี่ Eoirndaime ไหมคะ
รู้จักค่ะ
แล้วรู้จักไหมว่าอันนี้คือครีมอะไร
รู้แค่ว่าพี่ Eoirndaime ผลิต
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นครีมบำรุงเนาะ แต่คือมันมีกระแสเยอะมากๆว่าเป็นครีมบีบยาก พี่อยากให้เราลองได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะ อู้
โอ้
เป็นยังไงบ้าง
ก็ยากอยู่นิดนึงนะคะ
ยากนิดนึงเหรอ ลองเกลี่ยดู
อู้แต่เกลี่ยง่าย
จริงไหมเกลี่ยง่าย ความรู้สึกเป็นยังไงคะที่ได้ทา
หอมมากค่ะ
หอมมากใช่ไหม
หอม
ปกติเราทาโลชั่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกไหมว่ามันแตกต่างจากอันอื่นหรือว่าก็ทั่วๆไป
เกลี่ยง่ายปกติแบบว่าจะเหนียวใช่ไหมแต่อันนี้แบบเราสบาย <laughs> สบาย
อ่ะ เบาสบายแต่น้องเห็นเนื้อใช่ไหมเป็นเนื้อก้อน แต่มันเกลี่ยง่ายใช่ไหม มันบีบยากไหม
ก็บีบยากอยู่ค่ะ
อ๋อ โอเค แต่ชอบเนื้ออยู่ใช่ไหมเฮ้ยใครมาทำอะไรรถพี่เอิญทำอะไรรถพี่เอิญคะ
ถ่ายรูปค่ะ
อ๋อมาถ่ายรูปอยากรู้ว่ามันบีบยากจริงไหมลองบีบให้หน่อยค่ะ แล้วก็ทาได้เลย อยู่ๆมีคนมาหาถึงรถอ่ะ
กำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วอะ
พลาดไม่ได้ค่ะ
<chuckles> อื
เฮ้ยเมื่อกี้บีบยากไหม
ม
ไม่
ไม่ยาก
อุ้ย
แล้วความรู้สึกที่ได้ทาเป็นยังไงคะ
ผิวนุ่มแล้วก็หอมค่ะ
โอ้ยหอม
ผิวนุ่มแล้วก็หอม หอมจริงรู้สึกว่าหอมจริงๆทุกคน พี่ไปให้ทุกคนอะลองบีบครีมไดเม่ดูว่าบีบยากจริงไหมน้องว่าบีบยากไหม
ไม่ค่ะ
ที่ผ่านมามันไม่ได้บีบยากนะ เอาจริงๆ มันไม่ได้บีบยากอย่างที่คิด ที่คาดไม่ถึงคือ มันนุ่มและกลิ่นหอมใช่ไหมน้อง แล้วคือมันให้ความชุ่มชื้นดีมากๆ เมยดี้ก็ใช้มาทาเล่นเครื่องเล่นทุกคน คือบอกเลยขาดตัวนี้ไม่ได้ต้องพกติดตัว แล้วมันไม่ได้บีบยากจริงนะทุกคน แต่มันให้ความชุ่มชื้นดี ให้ความสว่างมาอีกหนึ่งระดับที่สุดแล้วจริงๆ